สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่ตุ๊ในรอบ 2-3 งวดมั้ง แม่ตุ๊กับเหมือนกันครับ ผมกับไม่ได้ทักไปหาแก แล้วก็ไม่ได้ทักไปถามแนวความฝันเท่าไหร่ครับ วันนี้ครับแม่ตุ๊มาบอกเลขความฝัน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แม่ตุ๊ถูกเลข 44 เลขบน มันอาจจะเป็นเลขแปลกหน่อย แต่ก็แกก็ถูกกับเขาอยู่ผมว่าถูกบ่หลายดอกละถูกแค่นิดเดียว วันนี้ครับแม่ตุ๊แกฝันว่าแกน่ะ เห็นคนน่ะ บอกเลขก่อนตาย บอกเลขก่อนตายเลย ถ้าถามว่าเป็นเลขอะไร น่าจะเป็นเลขอายุของคนตายหรือเปล่า แม่ตุ๊รู้จักกับคนในฝันด้วยนะ ที่ว่ามาบอกเลข ผมเลยถามว่าแม่ตุ๊ฝันตอนไหนครับ แกฝันไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ฝันว่าแกนี่คือได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นเหมือนกันกับสำนักเอียงสักอย่างครับ บอกไม่ถูกว่าจะเป็นเหมือนกับสำนักสงฆ์หรือสำนักอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็มีคนแก่ครับนอนป่วยอยู่ แล้วเขาก็มีหลายๆคนครับเข้าไปเยี่ยมเพื่อไปให้กำลังใจเพื่อไปแบบสั่งลากันสุดท้ายครับ แม่ตุ๊ก็เป็นหนึ่งนะครับ เดินเข้าไป ทุกคนใส่ชุดสีขาวทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นคนแก่ ใส่ชุดสีขาวทุกคนเลย แม่ตุ๊ก็ใส่ชุดสีขาวครับ แล้วแกก็เดินเข้าไปอยู่ในศาลา อยู่ในสำนักแห่งนั้นครับ คนที่นอนป่วยอยู่ก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกันเป็นผู้ชาย อายุเยอะพอสมควรแล้วครับ แล้วแม่ตุ๊ก็เดินเข้าไป ทุกคนเขาเดินเข้าไป แล้วก็เขาก็เดินออกมา แต่ช่วงที่แม่แกเดินเข้าไปครับ แล้วแม่ก็ไปเดินจ้องหน้าต้องตากับคนที่นอนป่วยอยู่ แล้วเขาก็พูดกับแม่ตุ๊ว่า อะไรสักอย่างนะครับแม่ตุ๊ว่าเหมือนกับจะพูดอะไรสักอย่างกับแม่ตุ๊แล้วยังไม่ได้พูดสักอย่างเลย พูดแค่เลข พูดออกเป็นตัวเลขว่า76 76ครับ ที่ว่าพูดออกจากปากแม่ตุ๊ไม่ใช่พูดออกจากปากผู้ชายคนนั้นครับ แล้วแม่ตุ๊ก็ยืนฟังแล้วก็ยืนต่อหน้าต่อตาคนนั้น พอเขาพูด76เสร็จเขาก็ขาดใจตายครับ เหมือนบอกเลขก่อนตายคือเลข76แล้วผู้ชายคนนั้นครับ มีจริงๆ แกแก่แล้ว แกก็อายุ76ปีจริงๆครับ ปัจจุบัน หรือจะเป็น076หรือเปล่า ครับก็ลองเบิ่ง ลองดูครับ แกฝันมายากครับงวดนี้แกฝันสั้นๆเดี๋ยวถ้าผมได้ไปเฉลี่ยไอ้พศเกิดเดี๋ยวผมอาจจะใส่พศเกิด ลงไปด้วยนะครับเนาะเผื่อมันอาจจะมาเหมือนกับ04432นะครับ มาทั้งพศเกิดแล้วก็มาทั้งอายุด้วย มันเป็นไปได้ยากครับ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะงวดต่อไป เป็นได้แค่ครั้งเดียวครั้งนั้นแหละครับเนาะ แต่ยังไงครับเดี๋ยวผมจะหาเลขพศเกิดมาใส่ให้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองคิดคำนวณมันก่อน นี่คือความฝันของแม่ตุ๊ ลองพิจารณานะครับผม <coughs> วันที่16พฤศจิกายน67ถูกสิ่งยังครับเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน ไม่สามารถบอกได้ครับว่าเราจะซื้อตัวนั้นนะ ซื้อตัวนั้นเด้อออกแท้แน่นอน ผมเชื่อมากครับทุกวันนี้ ก็ไม่มีใครรู้ได้ครับว่าเลขจะมาตัวไหน ผมก็เช่นเดียวกันครับ เหตุผลที่ว่าผมถูกเลขตลอดผมก็ไม่รู้ว่าผมจะถูกเลขนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนเพียงแค่ว่าผมมีความโชคดี อยู่ หลายๆอย่างเช่นว่า พ่อนั้นแม่นั้นทักมาเล่าความฝันให้ผมฟังแล้วก็แต่ละคนบอกว่า ลูกซื้อไว้หน่อยนะ นิดหน่อยก็ได้ ซื้อไว้นิดๆก็ได้ซื้อไว้บ้างก็ได้ลูกเด้อเผื่อลุ้น นี่แหละครับ ทุกคนที่โทรมาเล่าให้ผมฟังผมก็ซื้อของคนนั้นซื้อของคนนั้นซื้อของคนนั้นผมก็ซื้อของคนนั้นครับเรื่อยๆครับ แล้วแต่ว่า ผมอาจจะชอบเลขของใครมากกว่ากันผมอาจจะซื้อเยอะมากกว่ากันนั่นเองครับ นั่นแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้ผมถูกเลข บางครั้งครับผมซื้อเลขตัวเยอะๆมันไม่ออก มันไปออกตรงที่ว่าเราซื้อน้อยครับ แค่นั้นเองยกเว้นเสียแต่ว่าใครที่ว่าผมเคยตามแล้วผมเคยถูกหนักๆผมก็จะตามนั่นแหละครับ ก็อย่างเช่นว่าหลายๆคนครับบอกว่ากบนาสรุปเลขให้หน่อยว่ากบนาซื้อตัวไหน คือผมซื้อแทบจะทุกคนแหละครับ อันนั้นคือความโชคดีช่วงหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ผมก็อาจจะพอมีกระตังนิดนึงครับผมก็เลยซื้อเผื่อไว้เยอะ ถ้าหากว่าผมไม่ซื้อครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่า แต่ละคนทักมาบอกแล้วให้ผมซื้อผมไม่ซื้อแต่ละคนที่ทักมา มันเหมือนกับว่ารับปากแกแล้วไม่ซื้อตามใช่ครับ แกก็ไม่อยากเล่าความฝันให้ฟังต่อ บางครั้งครับซื้อทุกตัวมันไม่ออกก็มี เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ผมก็ซื้อทุกตัวเหมือนกันครับ มันไม่ออกมันไปออก044ผมก็ไม่ถูกนะครับผมยอมรับว่างวดเมื่อกี้คือผมไม่ถูกครับ044 044คือผมไม่ถูกแล้วก็32ผมก็ไม่ถูกนะครับไอ้ที่ว่าแบบเอกชน แต่ถ้าเป็นลอตเตอรี่อ่ะ ผมถูกครับ ลอตเตอรี่เนี่ยผมถูกคือเลข063คือเลข ท้าย3ตัว นั่นคือผมถูก แล้วก็ผมก็ถูกเลข ลอตเตอรี่32ด้วย ผมไม่ถูก เอกชน แต่ว่าผมไปถูกลอตเตอรี่ มันถ้าหากว่าพูดถึงความแปลก พูดถึงความบังเอิญ ผมอาจจะเป็นแค่คนที่ว่าบังเอิญก็ได้ครับ ถึงผมไม่ถูกเลข044แต่ว่าผมก็ยังถูก063แล้วก็ถูกลอตเตอรี่32ผมก็ไม่รู้นะว่าผมถูก32ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไปซื้อเลขไปซื้อลอตเตอรี่ นั่นแหละครับผมก็ลองตรวจดูครับ มันก็มี32อยู่แต่ว่า32ครับมันไม่กี่ใบ แต่ว่าไอ้เลขท้าย3ตัวนะคือ3ใบ ถูก3ใบมันก็ได้ 12,000 แล้วก็เลข32อีก3ใบมันก็ 6,000 มันก็เกือบ 20,000 ถามว่าผมรู้สึกไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ ปกติผมจะชินกับเลขที่ว่าถูกเลข3ตัว แต่ว่าเมื่อกี้ครับผมอาจจะแค่บังเอิญก็ได้ครับอาจจะแค่บังเอิญก็ได้ตรงที่ว่าผมถูกลอตเตอรี่ แค่นั้นครับ โชคครับ ผมอาจจะมีโชคหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะแค่บังเอิญอาจจะแค่บังเอิญก็ได้ครับนี่คือผมไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อ ไม่ต้องงมงายเหมือนผมก็ได้ครับผมอาจจะแค่งมงายแค่ส่วนตัวก็ได้ ไม่ได้ถูกเลข3ตัวครับแต่ถูกลอตเตอรี่ เลขท้าย3ตัวแล้วก็ถูกเลข2ตัว นั่นครับคือความบังเอิญของผมอันนี้อาจจะเกี่ยวกับตุ้มไหม ผมก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวนะครับส่วนตัวผมนะทุกคนไม่ต้องเชื่อครับอันนี้อาจจะส่วนตัวของผมลองดูครับงวดนี้นะครับเนาะ กับเลขความฝันแม่ตุ๊76หรือ076นะครับเนาะขอให้ทุกครับโชคดีกันหมาน